อ่ะก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซียนเหลาอีกเช่นเคยนะครับอ่า วันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาจากทีเด็ดบอลนะครับคู่ลิเวอร์พูลนะครับ นะครับคู่นะครับลิเวอร์พูลนะครับเตะกับสเปอร์นะครับอ่าคู่นี้นะครับเตะกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับสามสิบนาทีนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ อ่า ทางเจ้าบ้านนะครับจะเป็นของทางด้านสเปอร์นะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนนะครับผจกทีมคนใหม่นะครับเข้ามา นั้นนะครับฟอร์มก็ยังดูกระเตื้องขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เกมในลีกสี่เกมหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครมาเลยนะครับ และเป็นการชนะรวดมาได้ทั้งสามเกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์ม กำลังแรงอยู่ขึ้นกำลังแรงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกัน อ่าเพราะเกมในลีกนะครับหกเกมหลังสุดพวกเขาครับชนะรวดนะครับมาได้ทั้งมาได้ทุกนัด และเกมนี้ครับแม้ว่าลิเวอร์พูลเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีม ใหญ่ด้วยกันนะครับอ่า ฟอร์มในลีกช่วงหลังครับก็ทำ ผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับด้วย แต่ถ้าเทียบกันดู นะครับ มองว่าลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งจะเก็บชัย ในลีกนะครับรวดมาได้ถึงหกเกมติดนะครับต่อกัน สมควรนะครับทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลนะครับ จะบุกมานะครับอ่าและเก็บสามแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้นะครับมองว่าเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับเกมนี้นะครับเห็นควรเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับเหมาะสมกว่านะครับ อ่าก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแม้จะเป็นสองทีมใหญ่ยักษ์ของลีกนะครับ ฟอร์มในลีกกำลังทำผลงานได้เช่นดีมาเช่น เดียวกันก็ตามที่แต่ถ้าเทียบกันดูมองว่าลิเวอร์พูลเพิ่งจะชนะรวดมาได้ถึงหกเกมนะครับแต่ถ้าแต่ ติดต่อกันนะครับ อ่า พวกเขาก็ยังค่อนข้างดูเหนือกว่าและดูดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับที่ฟอร์มเพิ่งจะกระเตื้องขึ้นมาในช่วงไม่กี่นัดหลังนี้นะครับ สมควรนะครับ เกมนี้นะครับเชื่อว่า ลิเวอร์พูลนะครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มกลับบ้านได้นะครับ อ่าก็ขอฝากเชียร์ไว้ด้วยนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคืนนี้นะครับชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ